จินนี่ จินนี่พัง พังพลาด พังแบบพังๆเดซี่นัก review อยาก review ต้องได้ review สวัสดีค่ะ วันนี้เดซี่จะพาทุกคนมาพบกับภาคเสริมใหม่ของเกม Thesims สี่ นะคะ ก็คือ My Wedding Stories นั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมา review การแต่งงานในแนวอินเดียที่หลายคนก็รอคอยนะคะ ว่าเราจะแต่งกันแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นแนวอินเดียนั่นแหละค่ะ แต่ก็จะมีเป็นธีมเหมือนกันนะ ก็คือเราจะเพิ่มธีมอลาดินเข้ามาค่ะ อันนี้ก็คือจะต้องมีพรมพิเศษนะ มีตะเกียงนะ แล้วก็มีจินนี่ก็มานะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และโลกที่เราจะมาแต่งงานกันนะคะ ทุกคนก็โลกเดิมค่ะ ทาโทซ่านะคะ ที่มาจากภาคเสริมใหม่นี้แหละทุกคน แล้วเราก็เคยจัดงานแต่งแบบจีนไปแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จัดที่ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นริมทะเลริมหาดถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศดีมากแค่ไหนก็สามารถไปดูได้นะคะ เราแปะลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วค่ะ มาจัดงานแต่งงานอินเดียในวันนี้เราจะแต่งกันที่ไหนดีทุกคน เราก็คิดว่าจะมาแต่งกันตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ มันก็จะเหมือนเป็นเกาะส่วนตัวอะไรอย่างนี้ เรามาอยู่กันในโหมดสร้างแล้วนะคะ ทุกคนสถานที่รวมๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเดซี่จะมาแนะนำทีละมุมให้เลยนะคะ มุมแรกที่เดซี่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมุมที่เดซี่จะต้องสวมแหวนกับสามีของเดซี่นั่นเองค่ะ ที่เป็นคนอินเดียด้วยนะ และกระเช้าที่โลกๆหนาๆนี่ก็คือถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากสำหรับงานแต่งของอินเดียเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะเน้นสีชมพูแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นธีมสีชมพูฟ้าอะไรประมาณนี้ เพราะรู้สึกว่ามันก็จะดูหวานๆดูละมุนดีเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่เราจะแต่งงานกันนะคะ จะเป็นมุมข้างในหลืบๆหน่อย แล้วด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของให้แขกเขาได้มานั่งกันตรงนี้ ก็ได้มาดูเราแบบอะโปรยข้าวสารเสกอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นการเป่าฟองสบู่อะไรอย่างนี้ ก็เชิญตรงข้างๆตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณแขกทั้งหลาย และที่สำคัญนะคะ งานแต่งของอินเดียนั้น หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอินเดียเนี่ย เหมือนเราก็รู้มาว่าเขาก็จะเน้นสีดำเป็นบางอย่างอะนะ แต่ว่าเก้าอี้นี้เราก็เลยเอาเป็นสีดำบ้างก็แล้วกัน เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เป็นงานแต่งจีนหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะเน้นเป็นสีแบบคลีนคลีนอะไรอย่างนี้ ดังนั้นอันนี้เราก็เลยจะเป็นสีดำบ้างแล้วกันสำหรับเก้าอี้นะคะ แล้วก็เน้นสีสันที่แบบว่าฉูดฉาดมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของร้านขายดอกไม้ที่ก็มีทุกงานจริงๆนะ เพราะบางทีเราขาดแคลนดอกไม้เราก็จัดเลยค่ะ จ้างคนขายมาได้ทันทีทันใจเลย แล้วก็ในมุมเล็กๆตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะให้คู่บ่าวสาวนะคะ มาสวีทวิดวิวตรงนี้ก็ได้นะคะ นอนดูวิวทะเลสวยๆประมาณนี้ได้เลย และที่สำคัญที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นอาคารนี้เลยค่ะ ที่หลายคนก็น่าจะแบบเอ๊ะมันคืออะไรนะ มันก็จะเหมือนกับเป็นเรือนหออะไรอย่างนี้ ที่เราก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะสร้างเรือนหอในงานแต่งเลยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญทุกคนน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันก็คือตะเกียงที่เราหาได้แบบฉุกเฉินประมาณนี้ทุกคน ตะเกียงที่จะมีจีนี่อยู่ข้างใน แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีออกมาจริง ๆ หรือไม่ เราก็เลยเหมือนกับประดับเอาไว้ เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็อยากจะให้งานแต่งของเรามันเป็นธีมอลาดินประมาณนั้น เราก็ทำให้มันคล้ายๆ เพราะว่าถ้าเหมือนเป๊ะเกินไปเดี๋ยวมันก็จะโดนลิขสิทธิ์ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องจัดเลี้ยงนะคะ ทุกคนที่เดซี่ก็อยากจะนำเหนอมากเลย เพราะว่าเดซี่ก็ได้มีการตกแต่งภายในนะคะ ให้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้ก็จะทำให้แขกหัวจะปวดได้นะคะ เดซี่ก็เช่นกัน ก็เลยเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเน้นสีเหลืองสีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะพวงมาลัยที่ต้องมีทุกวัดเลยที่เคยเจอมานะ ก็มาอยู่ในงานของอินเดียของเดซี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญในงานแต่งวันนี้นะคะเดซี่จะต้อง dance กระจายกับแขกทุกคนเลย เพราะว่าเดซี่ก็ได้มีการเพิ่มเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงนี่เลยค่ะ จะเป็นน้ำพุที่เดซี่ขาดไม่ได้จริงๆเดซี่ชอบของหวานนี่ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเปียโนค่ะ เปียโนที่เดซี่ก็อยากจะนำเหนอมาก ที่ผ่านมาเดซี่ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะต้องเข้ากับห้องแบบนี้ไหมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีออกโทนโอ๊ตโอ๊ตวันนี้เดซี่ก็ถือว่าแต่งงานแต่งของเดซี่ได้แบบครบถ้วนมากแล้วนะคะ แต่ถามว่าทำไมเดซี่ถึงไม่แต่งตอนที่ทำคลิปแบบว่าแต่งไปพร้อมๆกันนะคะ กับคุณผู้ชมทุกคนก็เพราะว่าของตกแต่งมันเยอะมากและเดซี่ก็เปลี่ยนเยอะมากเลยกว่าจะได้แบนงานแต่งแบบนี้ก็คือใช้เวลานานมากเลยนะคะ ก็กลัวว่าคนผู้ชมจะเบื่อนะคะ เราก็เลยแต่งมาให้เสร็จสรรพแล้วก็มา review ทีหลังเลยแล้วก็แล้วกัน ทีนี้ทุกคนน่าจะเห็นบันไดตรงนี้นะคะ ว่ามันขึ้นไปอะไรยังไง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่างานแต่งของเดซี่ในวันนี้นะคะ ที่เป็นธีมอินเดียมีสามีเป็นคนอินเดียนั้นเดซี่ก็ได้มีทำห้องเล็กๆ เป็นห้องเรือนหอนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเรือนหอที่เดซี่ก็คิดว่ามันก็ละมุนอยู่เหมือนกันนะเดซี่ก็จะเน้นสีม่วงด้วยค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลย มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากกับกำแพงที่เป็นสีชมพูนะคะเดซี่ก็เป็นคนชอบอะไรหวานๆประมาณนี้สามีเดซี่ก็เข้าใจนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำเล็ก ๆ ที่ก็อุ๊ยมีช่อดอกไม้อะไรมาอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยและนี่ก็คือห้องน้ำของเดซี่ที่ดูเหมือนกับมันเล็กมากเลยนะคะ แต่เดซี่ก็ทำมาเผื่อแขกทั้งหลายที่เข้ามาห้องน้ำของเดซี่ด้วย ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้ามีแขกอยากจะเข้าห้องน้ำแน่นอนว่าต้องขึ้นมาที่เรือนหอของเดซี่ ดังนั้นเลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่มีความเป็นส่วนตัว ตอนนี้เดซี่กับสามีก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะ หลังจากที่เดซี่ก็ได้แนะนำคุณผู้ชมทุกคนไปว่างานแต่งของเดซี่นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดซี่กับสามีนะคะ ก็คุยกันว่าเออที่นี่ก็สวยงามดีนะ แล้ววันนี้ค่ะเดซี่อยากจะขอนำเสนอชุดธรรมดาของเดซี่ อันนี้คือธรรมดามากเลยนะคะ หลังจากที่เดซี่ก็ได้สามีเป็นคนอินเดีย แล้วถามว่าเดซี่เศร้าไหมที่เพิ่งจะเลิกกับสามีเก่านะคะ เดซี่ก็ได้มีการโทรไปฮอตไลน์ค่ะ เพื่อที่จะปรึกษากรมสุขภาพจิตนะคะ หลังจากที่เดซี่ก็ได้เศร้ามากกับการเลิกกับสามีคนจีนคนเก่าไปนะคะ แต่ตอนนี้เดซี่ happy มากแล้วละค่ะ เพราะว่าสามีคนใหม่ของเดซี่หล่อกว่าคนจีนคนนั้นอีกค่ะ และนี่เลยนะคะ สามีของเดซี่ คนนี้จริงๆ นางก็หล่อเหลาตามสไตล์คนอินเดียนะคะ หน้าแขกๆประมาณนั้น โอ้ยหันมาเซเดซี่ก็คิดว่าเดซี่ก็ชอบเขามากเลยนะคะ เป็นหนุ่มในอุดมคติของเดซี่มากเลยนะคะ ในงานแต่งของอินเดียเดซี่ก็ไปรู้มานะคะว่าเขาก็มักจะต้องสักที่มืออะไรประมาณนั้น แล้วมันก็มาจากภาคเสริมนี้ด้วยแหละ My Wedding Stories ก็แน่นอนว่าเดซี่ก็จะเอามาสักที่แขนด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะลักษณะประมาณนี้รวมถึงแหวนทองด้วยทุกคน happy มากแล้วตอนนี้เดซี่กำลังคุยอยู่กับใครนั้น คือทรงผมนี้คือเป็นทรงที่ได้มาจากผู้ใด เอ่มเป็นทรงผมที่เฟี้ยวเงาะมากเลยนะคะ และดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ใช่ผู้หญิงนะ เขาเป็นผู้ชายนะคะแต่ทรงผมคือเหมือนกับใช้ซันซิลสุดอะไรเนี่ย ผมพริ้วมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เดซี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราสามคนถึงจะต้องมาคุยกันในห้องน้ำแคบๆแบบนี้ ย้ายสถานที่กันเล็กน้อยนะคะ และวันนี้เดซี่ก็จะมาแนะนำคนคนหนึ่งที่หลายคนก็คงจะรู้กันไปแล้วว่าเขาคือใคร เขาก็คือใครเดซี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สภาพแบบนี้ แต่ว่าถ้าเดซี่จะให้เขาแต่งตัวดีๆนะคะ เดซี่ก็พอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาคือใคร เขาเป็นคนในสมาชิกของเดซี่ด้วยนะคะ หลังจากที่เดซี่ก็แบบเอ๊ะงงว่าเขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเดซี่ได้ยังไง สีผิวของเขาก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่าเขาคือจีนี่นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าจีนี่ในเวอร์ชันนี้จะเป็นจีนี่เวอร์ชันพังนะคะทุกคน เพราะว่าทรงผมคือแบบมันเป็นสีที่เหมือนกับไอ้ตรงกลางของดอกทานตะวันอ่ะทุกคนนึกออกใช่ไหมแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็เข้ากันดีนะกับนาง เป็นกระโปรงสโลงประมาณนั้นให้เขาเดินอยู่ในงานเหมือนช่วยงานอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเข้ากับธีมการเป็นอลาดินของเดซี่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดซี่ก็คิดว่าเดซี่จะต้องไปซื้อเค้กที่ตลาดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดซี่กลัวว่าร้านมันจะปิดก่อน ตอนนี้ก็คือประมาณสองโมงแล้ว เดซี่ก็เลยจะไปซื้อเค้กก่อนนะคะ และเค้กร้านเค้กที่ว่านั้นก็จะอยู่ร้านตรงนี้เลย คือเดซี่ต้องซื้อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าร้านพวกนี้เนี่ยใน town ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีเวลาเปิดปิดนะคะ ก็คือจะเปิดเก้าโมงปิดหกโมงเย็น สามีของเดซี่นะคะเขาก็เศร้าอีกละ เดซี่ก็เลยจะให้เขาเนี่ยโทรฮอตไลน์ไปปรึกษากรมสุขภาพจิตอีกครั้งหนึ่งให้เขาหายเศร้านะคะ และสำหรับสามีของเดซี่ลืมแนะนำชื่อเลยว่าจริงๆแล้วนะคะ เขาชื่อว่าคุณคอบี้กรีนวูดนั่นเองนะคะ ไม้สีเขียวอะไรอย่างนี้ ในส่วนของเค้กนะคะที่เดซี่ก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดซี่จะขอมา review เลยแล้วกัน อันนี้ก็เอ้ยเหมาะนะไอยอันนี้ได้นะ เอออันนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยคือจริงๆแล้วก็เหมาะมากกว่า แต่ว่าคิดว่าตอนนี้เดซี่ก็เจออันที่ถูกใจสุดๆแล้วก็คือเป็นลายนี้เลยนะคะ และตอนนี้ค่ะทุกคนเดซี่ก็ได้ขอสามีแต่งงานเรียบร้อย Purpose เรียบร้อยนะคะ ขอมั่นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือดีดำมากเลย หลังจากนี้ค่ะ หลังจากที่เราก็ได้ Purpose เรียบร้อยแล้วนะคะ เดซี่ก็จะมา เริ่มงานโดยการ plan wedding event กันค่ะ ก็คลิกที่ตัวสามีเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็น plan wedding event กันค่ะ เริ่มงานแต่งของเดซี่นะคะ ก็จะมาเริ่มเป็น wedding ceremony เหมือนเดิมนะคะ เป็นงานแต่งที่เดซี่จะต้องทำ แต่งานอื่นๆที่ทุกคนเห็นนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะจัดก่อนหรือหลังงานแต่งก็ได้ มันจะเหมือนเป็นงานรื่นเริงงานรวมญาติงานอะไรอย่างนี้ เดซี่ก็จะเลือกเพื่อนกันนะคะ ซึ่งเพื่อนก็จะเป็นหน้าเดิมๆค่ะ เพราะว่าเดซี่ก็มีเพื่อนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ และแลดูเหมือนกับว่าเพื่อนของเดซี่นั้นจะลดลงด้วยนะ เหมือนเขาจะเลิกคบเดซี่ไปหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นรอบสามแล้วนะคะ ที่เดซี่เชิญเพื่อนๆหน้าเดิมๆมางานแต่งของเดซี่ ดังนั้นนะคะเดซี่ก็เลยต้องวานขออภัยเพื่อนทุกคนที่มางานเดิมเจ้าสาวคนเดิมแต่สามีใหม่ทุกงานเลยนะคะ มีอยู่คนหนึ่งที่เดซี่ก็คิดว่าเขาจะมาดีไหมหรือเขาจะมาพังงานเดซี่หรือเปล่า ก็คือคุณหลินหุยนะคะ เขาเป็นสามีคนเก่าของเดซี่นั่นเองที่เพิ่งจะเลิกรากันไป เดซี่จะเชิญเขามาดีมา ถ้าเชิญมานี่ฮาเลยนะ แน่นอนว่าเดซี่ชอบความฮานะคะ เดซี่ก็จะเชิญเขามาเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ activity นะคะว่าเดซี่จะเลือกอะไรบ้าง คือก็คือจะทำอะไรบ้างในงานนะคะ ถัดมานะคะเราก็จะมาเลือกธีมงานกันธีมงานของเดซี่นั้นก็จะเป็นสีชมพูก็แล้วกันค่ะ นี่จะเป็นชุดแต่งงานของเดซี่กับสามีนะคะ เดซี่ก็จะมา review อีกครั้งหนึ่งสำหรับชุดแต่งงานในอินเดีย เพราะว่ามันจะไม่ได้มีแค่นี้นะ ก็เลยจะมาแนะนำทุกชุดให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแรกที่มาจากภาคเสริม Holiday นะคะ อันนี้ก็จะปังๆไปเลยก็สวยอยู่นะ จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่มาจากภาคเสริม My Wedding Story อันนี้แหละ ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่งามนะ งามงดอยู่นะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับชุดผู้หญิง ดังนั้นเดซี่ก็เลยคิดว่าชุดที่เหมาะที่สุดสำหรับการจัดงานแต่งของเดซี่แล้วก็จะเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงจัสมินก็จะแบบนี้เลยค่ะ และเดซี่ก็ได้มีการแต่งหน้าเพิ่มเติมให้แบบเข้มๆด้วยนะ เพราะว่าคนอินเดียเขาชอบอะไรที่แบบเข้มๆจี๊ดจ๊าดสีสันเวอร์วังอะไรอย่างนี้ เดซี่ก็จัดให้เลยค่ะ ประมาณนี้ และในเรื่องของแขนนั้นเดซี่ก็ใส่กำไลมาด้วยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ใส่ใส่มาเถอะ ชุดของผู้ชายนะคะเดซี่ก็รู้สึกว่าชุดนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วก็เหมือนกับเป็นชุดที่เหมือนในเรื่องอลาดินจริงๆนะทุกคนเดซี่ก็เลยเลือกเป็นอันนี้แล้วกันก็เป็นชุดสีทองๆนะคะ แต่ว่าชุดอื่นก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็ดูดีนะ อันนี้ก็ได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้จะไม่มีหมวกประมาณนั้น แต่ถ้าอันนี้ก็คือจะมีด้วย ก็เลยคิดว่าไอ้ที่เหมือนกับอลาดินในเรื่องอลาดินที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้จริง ๆ ตอนนี้เราก็ถือว่าเริ่มงานแล้วนะทุกคนเริ่มงานประมาณห้าโมงเย็นและเค้กอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าดูเหมือนกับจะมีคนกินเอาไปกินแล้วหรือยังก็ไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเดซี่จะมาเลือกอะไรที่มันอยู่ข้างบนเค้กกันนะ เพราะที่ผ่านมาเดซี่ก็คือพลาดมากเลยนะคะ ว่าเดซี่ลืมใส่ไออะไรจะงอยข้างบนของเค้กอะดังนั้นเดี๋ยวเดซี่จะมาเลือกกัน ก็จริงๆเราก็เลือกอิสระได้เลยนะ แต่ว่าเดซี่คิดว่าจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ากันไหม ก็ถือว่าดีนะ ก็คือจะมีดอกเดซี่ มีดอกกุหลาบ แล้วก็มีส้มด้วยก็เข้ากันอยู่ก็ดีดี แต่ว่าในเรื่องของการตัดเค้กนั้นเดี๋ยวเดซี่ค่อยมาตัดทีหลังแล้วกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดซี่ก็จะขอมาเริ่มงานเลยทุกคน ตอนนี้แขกเหรื่อของเราเริ่มมากันยัง ก็เริ่มมาแล้วนี่นะ <laughs> นี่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 สามีของเดซี่สามีเก่าเขาก็มาในแบบงงๆว่าเอ๊ะฉันมางานแต่งของเมียเก่าหรือนี่ที่เพิ่งจะเลิกกันเมื่อวาน เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะคะ สองคนนี้แลดูมองหน้ากันแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับมองตาก็รู้ใจว่าเจ้าสาวคนเดิมแต่เจ้าบ่าวคนใหม่ เดี๋ยวเดซี่จะสั่งให้ทุกคนนะคะมานั่งรอเดซี่กับสามีเดินขบวน แบบว่าเดินบนพรมเข้าไปแต่งงานด้านใน ก็สามารถที่จะสั่งให้เขามานั่งได้นะ เดซี่ดูสภาพตัวเองกับสามีแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชุดอะไรใดๆ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน จีนี่นางก็ต้องเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะ อยู่ในสภาพนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่านางเป็นจีนี่ ก็เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อให้เข้ากับธีมงานของเราให้มากที่สุดเลย สามีเก่าของเดซี่นะคะ คุณหลินหุยเขานั่งอยู่ตรงนี้เลย เขาก็มาดูเดซี่กับสามีแต่งงานใหม่อ๋อขอบคุณมากนะคะที่มา ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบกันเกลียดกันขนาดไหน แต่ถ้าเชิญมางานแต่งใหม่เขามานี่ก็ถือว่าต้องขอบคุณใจเขามากเลยนะ เดซี่กับสามีกำลังเดินเข้างานเรียบร้อยแล้วในการเดินเข้างานเพื่อให้สมบูรณ์แบบนั้น โปรยข้าวสารเสกแล้วก็เป่าฟองสบู่ให้กับเดซี่ในขณะที่เดซี่กำลังเดินเข้างาน การเดินเข้างานของเดซี่กับสามีก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ เป็นการสวีทวิดวิวกันให้ดีดีงามนะ แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวแกออกมาจากงานฉันก่อน อันนี้ก็คือเป็นการเดินที่ค่อนข้างจะไวนะคะ เพราะว่าด้วยความที่พรมของเราก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ไม่ได้ยาวขนาดนั้นเนาะ ทั้งคู่กำลังเดินเข้ามาแล้วค่ะ แต่แลดูเหมือนกับว่าจินนี่ของเราเขาจะไม่เชื่อฟังเราเลย เราให้นางเปลี่ยนชุด แล้วก็ให้ไปนั่งข้างหลัง นางก็ไม่ไป คืออะไร คืออาจจะก็เข้าใจนะ ความเป็นจินนี่ ก็คือจะต้องคอยอยู่รับใช้สามีของเรา โอ๊ยดูเพื่อนของเราแลดูเหมือนกับว่าจะคอตกเล็กน้อย เอิ่ม หน้าแลดูลอกแลกมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าก็ไม่พูดกัน จะมีแขกของเรา <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้ที่ปลื้มปิ่มที่เราแต่งงานใหม่ใช่ไหม ไม่ได้เรื่องอื่นใช่ไหม และจีนี่ของเราก็ได้เลิกการเปลี่ยนชุดสักทีนะคะ นางก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เป็นทรงพัง จีนี่พังของเรา นางก็มีการโปรยข้าวสารเสกในขณะที่เราสองคนก็กำลังวิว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 บรรยากาศดีเวอร์ แล้วทีนี้ค่ะ ก็ถือว่าภารกิจการแลกแหวนของเราก็สำเร็จ คราวนี้แขกบางคนเขาก็ยังร้องไห้ไม่หยุดแสดงว่าเขาดีใจกับเราจริงๆใช่ไหม และนี่เดี๋ยวเราจะมา send up ทั้งสองคนนะคะ เพื่อเดินออกมาจากงานกัน เดซี่กับสามีก็จะเดินออกจากพิธีเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการแต่งงานที่ดีมาก แต่ดูเหมือนกับว่าคนที่จะทำให้งานแต่งของเรานั้นเด่นสุดก็ดูเหมือนกับเป็นจีนี่ด้านหลังนะทุกคน แล้วเราก็คือจะต้องเดินหลบเขาอะเป็นอะไรที่ปังปะล่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากงานแต่งของเดซี่ บรรยากาศแบบนี้คือดีงามมาก แสงสี บนท้องฟ้าก็คือถือว่าเข้าธีมกันมากเลยนะทุกคน สีคือดีงาม และนี่เราก็มาเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ ภารกิจถัดมานะคะเดซี่ก็จะมีดอกที่เดซี่จะต้องเดินถือเข้าไปในงาน ซึ่งมันก็จะเป็นการผ่าน quest อันนี้ นั่นก็หมายความว่าเดซี่ต้องเดินคนเดียวแล้วก็ถือดอกไม้เขา ดังนั้นดอกที่เดซี่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกนี้เลย เดี๋ยวเดซี่ก็จะขอมาถือช่อดอกไม้นะ ร้านอันนี้เดซี่ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นแล้ว เพราะว่าเดซี่ก็อาจจะใช้ดอกเก่าอะไรอย่างนี้ และตอนนี้เดซี่ก็ได้ถือดอกไม้ ซึ่งจะเป็นดอกที่สวยมากนะทุกคน มันเป็นดอกหลากสีแล้วก็เป็นดอกเดซี่ด้วยนะคะ มันเข้ากับเดซี่มากเลยล่ะค่ะ งดงามมากเดซี่ เธอสวยมากเลยขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเขียดผู้มีแขกทั้งหลายนะคะที่มาในงานของเดซี่ในวันนี้นะคะ รวมถึงสามีเก่าของเดซี่ด้วยอยู่ไหนนะ อยู่นี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดซี่ก็จะมาตัดเค้กกับสามีกันค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในนี้เลย เออในนี้มันก็มืดเหมือนกันเนาะ เออทำไมเราไม่ใส่ไฟเลยงงมาก เดี๋ยวเราขอใส่ไฟแป๊บหนึ่งขออนุญาตแขกทั้งหลายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่ไฟห้องตรงนี้ที่เป็นห้องจัดเลี้ยงของเรานะ ซึ่งไฟนะคะเรารู้สึกว่าถ้าจะไม่ให้รกหูรกตานะ ก็เลยน่าจะเป็นโคมไฟข้างบนแล้วกัน แล้วโคมไฟที่คิดว่าน่าจะเหมาะนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้แล้วกันค่ะ มันไม่ได้มีเป็นโคมไฟเฉพาะว่าเป็นงานแต่งอินเดียอะไรอย่างนี้นะ เราก็เลยเอาเป็นโคมไฟนี้แล้วกันที่มาจากพักเสริมวินเทจนะคะ เห็นหน้าค่าตาเค้กของเราแบบว่าเต็มๆเรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาตัดเค้กกับสามีกันค่ะ ซึ่งเราก็จะมาเลือกกันว่าเราจะตัดเค้กกับใคร เราก็จะเลือกว่าตัดเค้กกับสามีใหม่ เฮ้ย มันมีให้เลือกว่าเราสามารถตัดกับใครก็ได้ใช่ไหมแต่มันจะมีโชว์ให้มาอยู่สองคนก็คือสามีเก่า กับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน คือเราเราไม่ได้ตั้งใจจะกดว่าเราจะตัดกับสามีเก่านะทุกคน ถ้าตัดกับสามีเก่ามันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย ก็อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเราก็แบบ เฮ้ย เราก็กลัวสามีใหม่จะเคืองอ่ะ จะทำไงดี เราจะลองดูไหมไหนๆก็เชิญเข้ามาแล้วต้องให้คุ้มกับการที่จ้างเขามา อันนี้คือเรียกว่าจ้างนะ นี่นะทุกคน เราก็มายืนอยู่ต่อหน้าสามีเก่า และสภาพในการมาวันนี้ก็คือให้เกียรติเจ้าภาพมาก ใส่รองเท้าแตะมาอย่างนี้ คือยังไง สามีเก่าเขาไม่มา เดี๋ยวเราลองเรียกใหม่ดิ เดี๋ยวเราลองเรียกใหม่ เฮ้ย จริงๆมันจะมีให้เลือกตรงนี้นะ ว่าเราจะเหมือนกับป้อนให้ใคร งั้นเราตัดกับสามีเก่าแล้วป้อนให้สามีใหม่อย่างนี้ได้มะ เดี๋ยวเราลองดูเราจะตัดเค้กกับสามีเก่าดูดิว่าจะเป็นยังไง เอ้ย ตอนนี้เรากำลังเรียกอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาส่องก่อนว่าเขาจะเดินมาไหม ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เลยเดี๋ยวจะให้ตัดเค้กกับสามีใหม่ของเราก็แล้วกัน สามีเก่าของเราก็เหมือนกับว่าเป็นศัตรูไปแล้ว มันก็เลยแบบก็งงนะว่าเออทำไมถึงยังเลือกกันได้ แบบยังเลือกให้มาตัดเค้กด้วยกันได้ แต่ว่าก็มาไม่ได้จริงๆนะ มันขัดต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เลยจะเปลี่ยนให้เป็นสามีของเราเป็นคนเรียกให้เดซี่มาตัดแล้วกันค่ะ แต่ว่าในการเรียกเดซี่นั้นก็จะเป็นคำสั่งที่ว่าเรียกเดซี่เลย ก็ไม่ได้มีอะไรแบบจะต้องให้เลือกภรรยาใหม่หรืออะไรยังไง คือเราเอาเค้กมาตั้งไว้นานเกินหรืออย่างไร คือมันเน่าไปแล้ว คือควันออกแล้วสีเเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนเค้กนิดนึงทุกคน อาจจะเอาเป็นเค้กอื่นที่เราก็คิดว่าเออมันก็ได้เหมือนกันมั้ง ก็จะเป็นเค้กอันนี้แล้วกันนะคะ หวังว่ามันจะไม่เน่านะ เฮ้ย เฮ้ยมันเน่าหมดเลยอะอะไรอะ แสดงว่าที่มันตัดไม่ได้เนี่ย หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เพราะว่าเค้กมันเน่าอ่ะทุกคน เราจะทำยังไงดี ทิ้งก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะให้คนที่เขาดูแลงานเขาไปทิ้งให้ก็แล้วกัน ดังนั้นตอนนี้คือมันเน่าหมด เดซี่ต้องทำยังไง เดซี่เศร้ามากตอนนี้ เราต้องรอพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงถึงจะไปซื้อเค้กที่ร้านได้ เพราะว่าร้านเปิดเก้าโมงนะคะ ดังนั้นเดซี่ก็เลยเดี๋ยวจะรอพรุ่งนี้เก้าโมงแล้วกัน อุ๊ย อันนี้เรายังไม่ได้แบบว่าเติมเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็น fruit punch กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่างานเก่าๆของเดซี่ก็เลือกเป็นช็อกโกแลตหมดแล้วนะคะ เดซี่ก็เลยจะขอมาเปลี่ยนเป็น fruit punch กันบ้างว่าสีสันมันจะเป็นอย่างไร และนี่ค่ะเครื่องเสียงที่เดซี่ก็ได้ไปจ้างมาแบบว่าไปปล้นมานะ เดซี่ก็เลยจะมาให้ทุกคนมา dance กันค่ะ ก็จะให้แขกๆมา dance กันเนาะ แล้วเดซี่เองนั้นก็ระหว่างที่เติมนะ อุ๊ย เป็นการเติมที่สวยงามมากเลย เป็นน้ำพุนะทุกคน น้ำตกน้ำพุอะไรอย่างงี้ คือสวยงามดีเวอร์ แล้วเดี๋ยวเดซี่ก็จะมาเต้นกับสามีของเดซี่ค่ะ ก็จะมา dance กัน เดี๋ยวจะให้จินนี่มา dance ด้วยนะ ก็คือเราก็จะต้องไม่ทิ้งเขานะ แต่ดูเหมือนเขาจะทิ้งเรามากกว่านะ ลวดลายการเต้นดูเหมือนกับจะไม่มีใครสู้คุณจินนี่ของเราได้เลยนะคะ และที่นมนั้นมันก็คือดอกเดซี่ที่ก็เอาปักอกเลยเหรอ ถ้าปักเสื้อยังว่าไปอย่างนี้ปักนมไปเลย ปักเนื้อทะลุไปเลยเหรอนี่ First Dance ของเราก็คลิกมาที่พรมนะคะ แล้วก็ slow dance together with อ่ะทีนี้ก็มาเลือกกันอีกแล้วว่าจะมา dance กับใคร ก็แน่นอนว่าเราก็จะมา dance กับภรรยาของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นเดซี่เราก็คงจะต้องเลือกกันอีกครั้งว่าเราจะมา dance กับสามีเก่าหรือสามีใหม่ใช่ไหมอันนี้เราก็กำลังจะเดินมา dance กันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เดินมาไกลมากเลย เพราะว่าข้างในนั้นก็คืออบอวลไปด้วยคนนักเต้นระดับโลกนะ นี่นะคะ เราก็จะมาเต้นกัน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยทุกคน โอ้ สีสัน โอ้ยนี่คือดีงามอ่ะ อันนี้ก็คือดวงจันทร์กำลังตกไปที่ขอบฟ้านะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้คือกำลังเช้าแล้ว เราก็แต่งงานกันแบบว่าโต้รุ่งอะไรประมาณนั้น แต่งานแต่งของเราก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าเราก็ยังขาดการตัดเค้ก แล้วก็การจูบสามี แล้วก็การเสิร์ฟชา ในการเสิร์ฟชานั้น เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟชาข้างบนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ถาดอันเนี้ยเดซี่ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะ แต่ว่าที่จะเหมาะแล้วก็รู้สึกมีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ก็คือจะเป็นที่ห้องของเดซี่เองนะคะ จะได้น้ำชาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะให้คุณสามีของเดซี่นะคะ มา drink ค่ะ แล้วก็จะเป็นการเอาไปเสิร์ฟให้นี่นะคะ เดี๋ยวเดซี่เป็นคนไปเสิร์ฟเองก็ได้เนาะ เดี๋ยวเดซี่จะมาเลือกนะคะว่าเดซี่จะเสิร์ฟให้ใคร ก็จะมาเสิร์ฟให้สามีใหม่ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็แอบแอบไปเสิร์ฟให้สามีเก่า โอ้ยเดซี่เร็วมากเป็นคนยังไง จีนี่บอกเรื่องนี้เจนี่จะไม่ยุ่ง โอเคโอเค จีนี่ก็เน้นเป็นการจีบสาวไปซะมากกว่านะคะ โอเค ก็จะจีบใครก็เชิญแล้วแต่เลยก็เรื่องของเธอ นี่นะคะ ก็จะเป็นการเสิร์ฟชา โอ้ นี่รับชาไปดื่มนะ สามีของเดซี่นั้นเขาจะคอแห้งนะ เขาก็ทั้งกินข้างบนห้องแล้ว แล้วก็มาเทเสิร์ฟตรงนี้อีก อาจจะเหมือนกับเทเผื่อแขกเขา อ้าวอ้าวอ้าวยังไงเดซี่ เดซี่ได้เหมือนกับเดซี่จะเสิร์ฟน้ำชาให้กับสามีเก่า อันนี้นะคะ เพื่อเป็นการขอโทษ ขอโทษที่เชิญมาให้ดูภาพจำที่แบบไม่ดี เหมือนกับเขารับคำขอโทษเป็นน้ำชา เขาก็เลยให้อภัยเดซี่แล้วมั้ง เขาก็เลยแบบมีการเป่าฟองสบู่ให้เดซี่กับสามี เราจะมาทำภารกิจอันนี้นะคะ Spousal Kiss นะ ก็จะเหมือนกับเป็นการจูบสามีของเราให้กับทุกคนได้ชมกัน คือมีใครอยากดูมั่งก็มาดูกันนะ แต่สามีเก่าเดซี่เขาก็ดูเหมือนจะ happy ที่เห็นเดซี่แต่งงานใหม่นะ เขาโปรยไม่หยุดเลยอะไอ้ข้าวสารอะไรเนี่ย ก็จะเหลืออยู่อย่างเดียวนะ ก็คือการตัดเค้ก ซึ่งเดซี่คิดว่าเดซี่ก็จะรอประมาณเก้าโมงเพื่อให้ภารกิจของเดซี่สำเร็จนะคะ เดซี่อยากได้เหรียญทอง เป็นการแต่งงานเพื่อเหรียญทองจริงๆ อีกภารกิจหนึ่งนะคะที่เดซี่จะต้องทำนั่นก็คือการโปรยดอกไม้ เพราะว่าเดี๋ยวแขกน้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้โปรยนะ เป็นดอกที่เดซี่ก็เหมือนกับเป็นดอกตั้งแต่งานที่แล้วมั้ง ก็จะเป็นดอกที่สวยงามเหมือนกัน ไอ้ดอกที่เดซี่ถือตอนแรกที่ว่าเป็นดอกเดซี่เป็นช่อเดซี่เลยล้วนๆนั่นน่ะ เดซี่ก็คิดว่าอันนั้นแขกอาจจะเห็นแหละ อันนี้น่าจะเป็นดอกที่งานนี้อาจจะยังไม่เห็นโดยเฉพาะสามีใหม่ของเดซี่ เดซี่ก็เลยจะเอาเป็นดอกนี้นะคะ ที่จะมาโยนดอกนี้ให้กับแขกทั้งหลายของเดซี่กัน สามีเก่าของเดซี่เขาก็จะมาร่วมการโยนดอกไม้ช่อดอกไม้ด้วยนะ เขาเฮ้ยเขาดูเหมือนมีความหวังว่าเขาจะได้แต่งงานใหม่กับคนที่ใช่อะแล้วดูเหมือนกับว่าสถานที่มันจะไม่ค่อยพร้อมนะทุกคน แต่เราก็เลือกได้นะ ว่าเราจะโยนให้กับใคร ก็เดี๋ยวจะโยนให้กับสามีเก่าของเดซี่ดีมะ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีที่แบบมันแคบจริงๆอ่ะ เดี๋ยวอาจจะลงมาข้างล่างก่อน การโยนช่อดอกไม้นะคะ ดูเหมือนกับว่าพวกเขาก็จะออกมาโยนกันข้างนอกหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้ต้องรีบนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการไปซื้อเค้กกันต่อ อ่ะดูว่าใครจะรับได้ เอ้า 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 เกือบไม่ได้นะ แต่ในที่สุดสามีเก่าของเราก็รับได้ เขาดูเหมือนจะ เอ้ย มีความสุขนะ ดีใจด้วยนะคะที่เขาจะได้แต่งงานกัน เอ๊ะ หรือว่าคนที่ใช่ของเขาจะเป็นจีนี่ของเรา ยังไงก็มาติดตามความรักของทั้งคู่นะคะ เพราะว่าสามีเก่าของเดซี่เขาได้ดอกไม้ไป แล้วเขาจะได้แต่งงานอะไรยังไงหรือเปล่าก็มาลุ้นกัน ภารกิจสุดท้ายที่เดซี่จะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการไปซื้อเค้กที่ town ค่ะทุกคน นางเปิดหรือยัง เปิดหรือยังร้านเค้ก เปิดแล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อเค้กกัน วิ่งมาอย่างไวเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ดังนั้นเค้กที่เราจะซื้อนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเค้กแบบเดิมดีไหม มันยังมีอยู่มะ เอ้ย เหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วตอนแรกมันเป็นอีกสีนึงอะแต่ว่าเราเราก็คิดว่ามันก็โอเคนะ อันเนี้ยเราก็เลยเดี๋ยวซื้อแล้วกันเป็นอันนี้นะคะ เค้กใหม่สดใหม่ร้อนๆออกจากเตาเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กกัน อุ๊ย เอ้ย เดี๋ยว ไอ้เจ๊ อุตส่าห์เพิ่งไปซื้อเค้กมาแกจะมากินได้ยังไงยังไม่ได้มีการตัดเค้กเลย เดี๋ยวก็ตัดไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็แบบผิดแผนกันไปหมดหรอก เดี๋ยวจะให้สามีของเดซี่นะคะ มาตัดเค้กกันก่อน และเจ๊น่ะ เจ๊น่ะไปอาบน้ำก่อนไป ตูดดำหมดแล้ว เอ้ยเพิ่งจะเห็นว่าสามีเดซี่นั้นเขาก็ไม่เก็บดอกไม้เลยจริงๆนะเขาแสดงว่าเขาชอบดอกนี้มาก และเขาก็น่าจะมีความหวังว่าเขาจะได้แต่งงานกับคนที่ใช่เร็วๆนี้ โอ้ เป็นการตัดเค้กที่เร็วมากมาไม่ทัน แต่ว่าก็โอเคนะ เป็นการตัดเค้กที่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือแขกทั้งหลายเขาก็มากินเค้กกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมเพรียง เออ ต้องอย่างนี้สิเอาจริงสามีของเดซี่สามีเก่านางก็ไม่ทิ้งจริงๆนะ เค้กเคิร์กอะไรก็คือไม่กินก็คือจะต้องถือดอกไว้ตลอดเวลา ตอนนี้ activity ที่เดซี่เลือกมาทั้งหมดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าผ่านหมดแล้วเดซี่ก็ทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ อีกประมาณไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละงานแต่งของเดซี่ก็จะจบลงนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็เหมือนกับจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ถึงแม้ว่าเดซี่จะพาสามีเก่าของเดซี่มา ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยอานุภาพแห่งตะเกียงสีดำของเรานะคะ นางก็ได้อัญเชิญคุณหนุ่มหล่อที่เป็นไอดอลของเรา นางก็มาแล้วนางก็อาจจะต้องไปเฉพาะนางมาเฉพาะในคลิปนี้นะคะ ที่เป็นการแต่งงานในแนวอินเดีย แล้วก็ในแนวแบบธีมอลาดินนะคะ แล้วในคลิปหน้าก็อาจจะไม่ได้เจอนางแล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราจะขอวงเล็บไว้เลยว่า อาจจะไม่ได้เจอนางในสมาชิกครอบครัวแบบนี้ แต่ก็อาจจะเจอนางในเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวในคลิปถัดๆไปยังไงก็ติดตามกันด้วยนะ เพราะว่าสามีเก่าของเดซี่นั้นเดซี่จะไม่ทิ้งเขาไปไหน เขาได้ดอกไม้ของเดซี่ไป เขาต้องแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งในงานนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และในการแต่งงานของเดซี่นั้นนะคะ ก็จะไม่ได้จบเพียงการแต่งงานกับหนุ่มอินเดียคนนี้เท่านั้น ในครั้งถัดไปนะคะเดซี่จะมาแต่งงานในแนวแบบไหนนะ ก็จะขอ spoil เบาๆ เผื่อใครจะอยากติดตามชมนะคะ นั่นก็คือการแต่งงานในแนวธีมแบบอาหรับค่ะทุกคน ที่สำคัญจะเป็นงานแต่งที่เดซี่คิดว่าจะเป็นงานที่หรูที่สุดเลิศที่สุดและใหญ่ที่สุดในสามโลกจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามชมกันด้วยนะคะ และวันนี้การแต่งงานของเดซี่ที่เป็นแนวธีมแบบอินเดียนะคะ แล้วก็จะเป็นธีมอลาดินนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์ขนาดนั้นอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าก็หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เบาๆนะ แต่ว่าเราก็แต่งในเท่าที่เขาให้มาจากภาคเสริม My Wedding Stories นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Zoom Sims Channel ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้ววันนี้เดซี่กับสามีใหม่ แล้วก็กำลังจะกลายเป็นสามีเก่าของเดซี่นั้นต้องลาไปก่อนนะคะ และหวังว่าคุณสามีเก่าของเราคนนี้ เอ้ยยังยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ยังไม่จบคลิปไง ก็ขอบคุณที่มาแต่งงานกับเดซี่นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญในงานแต่งของเดซี่ด้วยนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บุยบุยอุ้ยสามีเก่าโทรมาเขาโทรมาทำไมอ่ะ